สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ วันนี้มาดู Corolla Altis นะราคา 49,000 นะฮะ ตัวรถคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่แท็กซี่นะฮะ เป็นรถ ตอนนี้เป็นรถบ้านนะครับอดีตเคยเป็นรถบริษัทนะครับเป็นรถประจำตำแหน่งนะฮะเอกสารตอนนี้โอนมาเป็นบุคคลเรียบร้อยนะครับ สีสันรอบคันสวยประมาณสัก 70% นะฮะ ตัวถังก็บางๆนะครับสีสันก็สวยนะฮะ ไม่น่าเกลียดนะครับก็จะมี จางๆซิดๆบ้างนะฮะนิดหน่อยนะครับนี่นะหลังคานะฮะ แต่โดยรวมแล้วรถยังสวยนะครับ อดีตเคยเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับย้ำนะครับว่าไม่ใช่แท็กซี่นะฮะ แก๊สเคยติดถอดออกนานแล้วนะฮะ งดดราม่านะครับรถราคานี้นะผมบอกได้เลยว่าคุ้มเกินราคาครับ 49,000 บาทนะต่อรองกันได้นะฮะ ภายในเป็นสีเบจนะครับเบรก ABS นะเครื่อง 1.6 นะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้านะใช้งานได้นะครับมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะพับไฟฟ้า ครบครันนะ นี่ครับ ภายในก็สวยแบบนี้นะแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะกุญแจนะครับกุญแจมีอยู่2ดอกนะครับเป็นกุญแจรีโมทเป็นกุญแจอีโมนะฮะนี่นะครับ Security ของกุญแจอยู่นี่นะฮะ นี่นะครับ บ่งบอกก็ตามสภาพแบบนี้นะครับรถจัดได้ว่าสวยนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูฮะ กุญแจมี2ชุดนะครับ ลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะฮะ สตาร์ทเครื่องก็นิ่งๆนะครับเปิดแอร์นะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะฮะนี่นะฮะ วิทยุซีดีนะครับคันนี้เป็นรถ ABS นะมีเบรก ABS นะแล้วก็แอร์แบ็กลูกเดียวนะฮะ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์เยอะหน่อยนะงดดราม่านะครับ เลขไมล์500,000กับอีก10,197นะฮะ แต่ว่าผมบอกได้เลยครับว่ารถเลขไมล์ขนาดนี้ถ้าดูแลดีๆนะครับ สภาพมันจะกิฟแบบนี้เลยฮะ ย้ำนะครับว่ารถสวยนะฮะรถสวยรถสวยมากนะครับ 49,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองกันได้บ้างนะฮะ ไม่ดราม่านะครับเรื่องติดแก๊สนะครับ ไม่ถูกใจก็บอกผ่านกันไปก่อนนะฮะ 49,000 บาทครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะ นะครับรถ service มาอย่างดีนะครับรถไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นนะครับเครื่องนิ่งๆแบบนี้นะฮะนี่นะครับ เครื่องนิ่งนะครับ เครื่องโคตรดีนะฮะช่วงล่างแน่นแล้วก็แอร์โคตรเย็นนะครับผมบอกได้เลยครับคันนี้คุ้มมา 49,000 บาทนะฮะ ย้ำนะครับว่าไม่ใช่แท็กซี่นะครับอันนี้เราซื้อมาจากเจ้าของนะฮะ ไม่ใช่แท็กซี่แน่นอนครับ 100% ครับ นะครับรถก็จะสวยแบบนี้เลยนะฮะ 49,000 บาทครับ ย้ำว่า 49,000 บาทราคาพูดคุยกันต่อรองกันได้นะ ครับ พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ 0902757798 เฮียอาร์มคนรักรถพร้อมบริการทุกท่านสวัสดีครับ